สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical วันนี้ก็จะมารีวิวเปลี่ยนเลนส์แว่น Ray-Ban อีกแล้วครับผม โดยในรุ่นนี้ RB สามหกหนึ่งสอง ดี ครับผม สาเหตุที่ส่งมาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราก็นี่ครับ อาการ coat เลนส์ลอกปัญหายอดฮิตนั่นเองครับ ก็จะเกิดกับเลนส์ที่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน หรือไม่ก็การดูแลรักษาที่ไม่ค่อยดี อย่างเช่นโดนสารเคมี โดนเหงื่อ โดนคราบสิ่งสกปรกต่างๆ แล้วก็ไม่ได้เช็ดล้างทำความสะอาดครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำการกัดผิว coat ด้านหน้าของเลนส์ก็ทำให้เลนส์เสื่อมสภาพครับผม มาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ เลนส์ของเราที่ใช้ก็จะเป็นเลนส์ลิขสิทธิ์แท้ครับผม ตรงรุ่นสีตรงกันครับ ดังนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าเลนส์ที่ท่านได้ก็จะเป็นเลนส์ของแท้สามารถใส่ได้ด้วยกันปกติไม่ต้องไปเจียตกแต่งอะไรเพิ่มทั้งนั้นครับผม ขอแค่แว่นของท่านเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้ แว่นของแท้ก็สามารถส่งมาเปลี่ยนกับทางเราได้ครับครับ เปรียบเทียบให้ดูครับ ระหว่างเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับผมและในโมเดล RB สามหกหนึ่งสอง ดี รหัสสีนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนั่นก็คือรุ่นแจ็คสันหวังนั่นเอง สังเกตที่ปลายขาแว่นครับผม เห็นไหมครับ จะเป็นลายเซ็นใครคุ้นๆไหมครับ ศิลปินคนโปรดของใครหลายๆคนรวมถึงแอดมินด้วยเช่นกันครับ นี่แหละครับ แว่นที่มีคุณค่าทางจิตใจแบบนี้ เวลาแว่นเสื่อมสภาพตามอายุอะไรก็ตาม ก็หลายท่านก็จะส่งมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเราครับผม ที่เหลือก็จะเป็นการ fitting ก่อนส่งมอบครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจจะส่งแว่นมาเปลี่ยนอะไหล่กับทางเรา ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ช่องทางเหล่านี้เลยครับผม SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้และอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นของคุณที่จะส่งมาต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับผม สวัสดีครับ